และแล้วก็เสร็จสมบูรณ์สักทีครับสำหรับรถเซอร์ปิโก้โปรเจกต์ช่างคันนี้ครับ อี พี สุดท้ายครับ เดี๋ยวพารีวิวกันว่า รายละเอียดมีอะไรบ้าง โอ้โห บอกเลยว่ากริบๆครับ ประกอบเสร็จเมื่อกี้นี่เองครับ บอกเลยว่าอย่างเงาครับ กริบทุกจุดทุกเม็ด โอ้ สุด แฮนด์เป็นของ เอส อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ออฟรัน มือคลัช เอ็น เอส อาร์ สายละคัง แผงคอ แซด เอ็กซ์ เซาะเบา หัวน็อต โชค นักคมจัดให้ครับ ประกับทศ เบมโบฐานดำ เบิก ทุกจุดเลยคันนี้ กริบ สวยมากเลยครับ น็อตยึด ปั๊มบนก็นักคม นะครับ น็อตเก็บเกือบทุกจุด นี่เก็บหมดเลย น็อตเบรกนะครับ สายน้ำมันก็ยังเป็นของนคม เรือนไมล์ของเซอร์ตึกตรงรุ่น ทำการบิ้วใหม่ สภาพ โอ้โห กริบอีกแล้วครับ ใสๆเลยครับ สวยมาก เลนไม่ขุ่นเลย นะ เลขไมล์ โอ้ สวยครับ ด้านหน้าก็ใหม่ๆเลย ชิวหน้า แล้วก็ไล่น็อต ยึด ชิวหน้าทุกตัว อย่างดีเลยครับ ไฟหน้ายังเป็นของสแตนเล่อยู่ สภาพดีเลย เลนยังใสไม่มีบลาว โชคหน้าเป็นของ ทักซิโดร้อยสิบ ก็ตระกูลคาวาเหมือนกันนี่แหละครับ จานหน้า ของยามาฮ่าจูปิเตอร์ พร้อมกับปั๊มล่างเบมโบสีดำโลโก้แดง ส่วนขอบล้อเป็นล้อเงิน ล้อโมลาดอาร์กอน ตระกูลนั่นแหละครับ โมลาด พร้อมยางหน้า ไซส์สองร้อย น้อยๆ กว่าจะทำลงตัว ถ้า เอฟ ซี จะทำใส่จาน ใส่ปั๊มแต่ง เอาดุม ไปทำ spacer ให้ได้ก่อน ก่อนที่จะมาขึ้นล้อ ถ้าขึ้นล้อก่อน ต้องถอดซี่ออกแล้วขึ้นใหม่ สรุปก็คือต้องทำ spacer ก่อน ให้ได้ระยะก่อน ก่อนจะขึ้นล้อ นะครับ เพราะว่าแก้หลายรอบนะช่าง เสียเวลามาก ตามนั้นครับ ขึ้นล้อสองรอบ สเตอร์หน้า สิบสี่ สเตอร์หลัง สามหก สี่สองศูนย์ โอ้ เล็กมาก สี่หนึ่งห้า ไปเลย สีเขียวไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ ส่งมาผิดสี ก็เลยจำใจต้องใส่ ตามนั้น ครับ สเตอร์หน้าดำ วิงอาร์มหลังก็หน้าดำ ส่วนเกียร์โยง ที เอฟ อาร์ นะ รถทรงต่ำก็คือไม่ได้สูงนะครับ ไม่กระโดดก็คือต่ำคล้ายๆตำแหน่งพักเท้าเดิมเยื้องมานิดหน่อย ตัวเหยียบเนี้ยยาว ไม่เป็นลูกยาง ข้อดีก็คือใช้หมอบ นะก็ดึงขึ้นนะครับ โดดนอนแล้วดึง นะ แต่ผมไม่รู้ว่าเวลาขับจริงนะมันแข็งขนาดไหนนะ เวลาเอาเท้างัดขึ้น มันน่าจะแข็งระดับหนึ่งเลย มาดูเกียร์โยงอีกฝั่ง สวยนะครับ เบิกเลยใหม่ๆ ล้อหลังเป็น สิบแปด หนึ่งจุดสี่ ยางเนี่ยน่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ใส่ไว้ก่อน นะ เปลี่ยนแน่นอน เพราะว่าใส่ไว้ไล่รถก่อน ต้องไล่อีกนะเนี่ย นะ ยังไม่ได้ไล่ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปลองขับดู ดุมหลัง ดุมหลังก็เป็นของตระกูล Honda Nova Dash ห้าเกียร์ด้ามหลังนั่นเองครับ ส่วนท่อ สำนักดัง นิยมใช้กัน ดี บี เอส แดงบางทราย ที โฟร์ หรือ ที สี่ ปั๊มคอ ปั๊มท้าย ตรงท้ายยาวชิดตัวรถ มันก็เลย กระดกได้ค่อนข้าง สวยงามและลงตัวที่สุด ชุดไฟท้าย สามดวงของแท้ แต่หาสภาพดีที่สุดมาใส่ นะ ชุดสีท้าย อาจจะยังไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับ ผมพูดพูดตามตรง เป็นชุดสีแท้ทำสีมาใหม่ทั้งคัน เป็นโทนเหลืองดำ ก็คือเป็นโทนสีของเซอร์ปิโก้เสื้อตึกตัวแรกครับ เวลาดูสี นี่ครับ ดูข้างๆครับ ความเรียบความเป็นคลื่น ถ้าทำมาดีสีจะเรียบ ถ้าทำมาไม่ดีจะเป็นคลื่นเป็นรอนไม่สวย ครับ มองเฉียงเฉียงเหมือนสเต็ปมองครับนี่ คันนี้มาแนวสไตล์รถทริป มีที่ยึดสัมภาระ ออปชั่น ในยุคเก่าที่เราไม่ทิ้ง ใส่ไว้ให้ครบ หูยึดตัวนี้ ในส่วนของเครื่องยนต์ เสื้อสูบก็เคยบอกไปแล้วนะครับ เอฟ ซี เป็นเสื้อ หนึ่งแปดห้าห้า สีทอง เอ็กซ์ หก ตอก A ไม่ปลอก ไล่น็อต ทุกจุด มาในโทนสีเทาสะอาดตาสะอาดตา ปั๊มน้ำใช้ปั๊มเดิม ใช้ปั๊มเดิม มาพร้อมกับหม้อน้ำอลูมิเนียม และคาบูเคเหลี่ยม ปาก สามสิบสอง มิล เดี๋ยวลองไปไล่ดูว่า จะไล่ได้หรือเปล่า เพราะว่าคาบูลูกนี้ พอมีเป็นอะไหล่อยู่ร้านอยู่ ก็เลยใช้ลูกนี้ไปก่อน รถคันนี้ เหมือนจะมีวาล์วแต่ทำการล็อกวาล์วไว้เรียบร้อยแล้วครับ น็อตทุกจุด นะครับน็อตนาคมทุกจุด ฝาน้ำมันเครื่องก็น็อตนาคมน็อตถ่ายน้ำข้างล่างก็น็อตนาคมตอนนี้ไล่หมดเลย แผ่นอะคริลิก ประหยัดงบไปหาแผ่นไปหาแผ่นอะคริลิกตามร้านของเก่า มาตัดเอง ได้ทรงง่ายๆแบบนี้แหละครับในยุคนี้ รถซิ่งชอบใส่สายน้ำมันโตน้ำมันลงเยอะๆ พร้อมวาล์วปลดสีส้มสดใส คันนี้ ยังไม่ได้ล็อก อ่าขออภัยยังไม่อุดคันสตาร์ท ยังสตาร์ทเท้าอยู่ เพราะว่า ถ้า กระตุก มันเหนื่อยอะครับ น็อตชุดสีไล่เก็บอย่างดี รายละเอียดช่างเขาบอก ผมบอกไว้เลยว่ากริบ เก็บทุกเม็ดนะครับ ไม่มีพลาด ท้ายเป็นท้ายอลูมิเนียม ทรงออกต่ำๆหน่อยนะครับ พอดีมี เอฟ ซี ถามเข้ามา ก็เป็นทรงต่ำนะครับ เวลาใส่ชุดสี ชุดสีอาจจะไม่สนิทเท่าไหร่นะครับ ในบางจุด ชุดสีถ้าเป็นชุดสีแท้ทั้งคันเวลาใส่มันต้องสนิทกันแบบนี้นะครับ เอฟ ซี แต่ถ้า เอฟ ซี ซื้อชุดสีพวกไฟเบอร์ ชิ้นสองชิ้นมารวมกัน อาจจะทำให้ชิ้นงานประกอบไม่สนิทได้ในเมื่อเรา ในเมื่อเรามาขึ้นแบบนี้แล้ว ถ้าไม่สนิทเราก็ต้องแก้งานให้มันเรียบร้อย ส่วนฝั่งจานไฟ ระบบไฟก็ยังเป็นระบบกล่องเล็ก รหัส หนึ่งสี่ห้าสี่ อยู่ ในอนาคตอาจจะขยับเป็นไฟ อี เจ็ด ของ Honda Nova Dash เสื้อสีทอง ฝาฝั่งนี้ทำสีใหม่ เน้นสีเทาสะอาด ทำใหม่ ส่วนเสื้อสูบเป็นสีเดิม ฝาคลิปเป็นฝาคลิปสีเดิม ครับ ตามจริงก็อยากได้เสื้อสีเงินให้มันเข้ากับตัวฝา เพราะว่าเทรนด์ใหม่ก็คือเน้นสีสะอาดนะดูสะอาดตา ใส่คาบูโต เปลี่ยนคอยางตรงนี้ใหม่ ก็ต้องมีตัวกด ตัวกดอลูมิเนียมเนี่ย กดลงไป รถคันนี้ก็ยังมีปอดอยู่ นี่คาบู อ่าบอกอีกรอบนะครับ คาบูลูกนี้ ไม่ใช่แท้ศูนย์นะครับ เป็นแท้โรงงาน ไล่ได้ ถ้าไล่ลงตัวก็ถือว่าโชคดี ถ้าไล่ ถ้าไล่ไม่ลงตัวก็ถือว่าโชคร้ายนะครับ ไม่จบต้องเบิกใหม่ อ้าว จบแล้วครับ วันนี้ขอปิดโปรเจกต์เซอร์ปิโก้รถช่าง ไว้เพียงเท่านี้ เอฟ ซี ท่านใดมีปัญหาสอบถามหรือสนใจข้อมูลรายละเอียดคันนี้ ผมจะฝากเฟซช่างไว้ในคลิปนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี สำหรับการชมคลิปนี้ ปิดโปรเจกต์ของจริง เดี๋ยวถ้ามีโปรเจกต์พิเศษจะทำการถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้ชมต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ